ถ้าใครติดตามข่าวที่สงขลา มีพี่น้องประมงพาณิชย์ ที่เขาเคยประกอบอาชีพที่ถูกกฎหมาย อาชีพของเขาคือเรือประมงชายฝั่งและเรือประมงในทะเลลึก แต่เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตอนนั้น ไอ ยู ยู จับตามองและตั้งกำแพงเรื่องสินค้าประมงของเราว่ามีการใช้แรงงานมีการใช้กระบวนการที่ผิดกฎหมายผิดหลักวิชาการ มีการใช้แรงงานเถื่อนและแรงงานกดขี่ค้ามนุษย์ รัฐบาลรีบต้องออกพระราชกำหนดประมงการประมง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และมาแก้พอเข้าสภาเนี่ยก็มาเป็นพระราชบัญญัตินี่แหละครับ แล้วก็มีการจูงใจให้ตั้งคนคนหนึ่งให้รับผิดชอบเรื่องนี้ จะปลดเราจากบัญชีที่ถูก ไอ ยู ยู เนี่ยขึ้นบัญชีดำไว้ว่าจะตั้งกำแพงไม่รับซื้อสินค้าประมงจากเราเนี่ย แต่บางปรากฏว่าไปตั้งคนที่ คือจะบอกไงดี นายพลอายุมาก อ้วน กินเก่ง เลยเลยอ้วนฉุ นั่งประชุมเป็นประธานก็หลับสับประโงก ต้องให้ ต้องให้เลขาคอยสะกิดท่านครับ ท่านต้องพูดอย่างนี้นะ เขาชื่อปอปา ชื่อปอปา ปอปลา มีอยู่สามปอนั่นแหละพลเอกอะลองคิดดูอะไรกันว่าอ้วนฉุหน้าเหมือนหมูกินจุ และตากลาตากลามนี่ชื่ออะไร และสมองก็เหมือนตือป้อยกาย คราวนี้ทำอะไรครับ มีกุนซือบอกว่าต้องให้เรือประมงเนี่ยเปลี่ยนบางส่วนนี้ต้องยกเลิก แล้วให้ประมงที่คิดว่าทำถูกระเบียบทำถูกกฎหมายทำก็จูงใจให้ชาวประมงบางส่วนเนี่ยนำเรือมาบอกรัฐจะรับซื้อ ให้คุณเปลี่ยนอาชีพเปลี่ยนวิธีการประมงใหม่ เขาก็หลงเชื่ออีตาบอยไก่คนนี้ ตือบอยไก่คนนี้ทำไปเรื่อยๆครับ จนถึงปัจจุบันนี้สิบจากห้าแปดตอนนี้หกเจ็ดแล้วนะครับเก้าปีแล้ว เขาไม่ได้ประกอบอาชีพใดเลย เรือหาปลาของเขาไปจอดอยู่ใน ท่าเรือในทะเลสาบสงขลาในปากอ่าวปัตตานีอะไรเนี่ยแล้วไม่ได้รับเงินชดเชยส่วนนี้ นับเป็นหลายร้อยลำเขาต้องขายบ้านขายช่อง ขายที่สวนเลือกสวนไร่นามาเลี้ยงชีพ แต่เขาก็ ยังเคารพกฎหมายไม่ทำอะไรที่ผิดกฎหมายเลยครับ ติดตามทวงถามยุคนั้นรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งก็มีรัฐมนตรีคนหนึ่งว่าการกระทรวงเกษตรที่โด่งดังอื้อฉาวมากตั้งแต่เรื่อง หมูเถื่อน เรื่อง ค้าขายตำแหน่ง เรื่อง สารพัดเรื่องจนถึงเอาต่างด้าวที่เป็นญาติมาทำธุรกิจ แล้วมีทีมงานตอนนั้นอธิบดีกรมประมงเนี่ยทำอะไรไม่เป็นครับเป็นอย่างเดียว รับแจ้งสำแดงเท็จ หัวปลาแซลมอนแล้วก็สอดไส้เอา หมูเถื่อนมาตีตลาดทำให้คนเลี้ยงหมูสี่ห้าแสนรายต้องเจ๊งแทบจะผูกคอตาย เรื่องประมงก็เหมือนกันในเมื่อมันทำเรื่องนี้ไม่เป็นมันทำแค่ รับแจ้ง สำแดงเท็จ เอาหมูเถื่อนเข้ามาแทนหัวปลาแซลมอน มันก็แก้ไขปัญหาของคนชาวประมงไม่ได้ มีอะไรว่าเงินจะต้องชดเชยก็ทำไม่ได้จนค้างคามันถึงทุกวันนี้ พอมีรัฐมนตรี รัฐมนตรีอะไรครับ เขาเรียกไอ้แป้งไอ้แป้งไอ้แป้งมันอยู่พัทลุงครับแต่รัฐมนตรีแป้งคนนี้อยู่ที่นี่ ไม่รู้แป้งอะไรนะผมไม่รู้นะมันคือแป้ง ยังไม่ทำอะไรให้กับพี่น้องประชาชนพี่น้องชาวประมงตรงนั้นเลย วันนี้ เขาไม่ได้ทำแบบคนไม่มีวุฒิภาวะเห็นแก่ตัวเหมือนกับ ผู้กระทำความผิดดักโพงพางในทะเลสาบสงขลาแล้วไป พอถึงเวลาต้องลื้อไม่ลื้อเรียกเงินเรียกทองทำอะไรบ้านเมืองปั่นป่วนสุดท้ายปิดท่าแพขนานยนต์ให้ชาวบ้านเดือดร้อนไปไหนมาไหนไม่ได้ แต่ชาวประมงกลุ่มนี้ เขามีวุฒิภาวะเขารู้ดีรู้ชั่ว เขาแค่นัดประชุมกัน ในสมาคมประมง แล้วก็กำหนดมาตรการว่าจะรอรัฐบาลก่อน ถ้ารัฐบาลจ่ายเงินชดเชยให้เขาซื้อเรือของเขาตามที่สัญญา เพราะ ถ้าเขาจะไม่ขายไม่ได้แล้วครับตอนนี้ เรือมันผุพังไปแล้วสิบกว่าปี จะเอาขึ้นอู่ขึ้นคานไปซ่อมก็ไม่ได้แล้ว เพราะรัฐบาลหลอกว่าจะซื้อเขา ให้เขาไปเปลี่ยนอาชีพ สุดท้ายเขาถึงมีมาตรการเขาจะไม่ทำให้พี่น้องประชาชน ส่วนใหญ่เดือดร้อนเขาจะไม่ปิดท่าแพขนานยนต์จะไม่ปิดปากอ่าวแต่จะชุมนุมกันแค่ที่ หน้าท่าเรือของตำรวจน้ำ ให้รู้ว่าเขาเดือดร้อนแล้วรัฐบาลต้องรับผิดชอบเพราะ ถึงแม้อีตาปือตือโป้ยไก่นั่นจะทำผิดพลาดแต่มันสืบเนื่องมาเรื่อยๆไอ้ รัฐมนตรีแป้งคนนี้ก็คือ คนที่เป็นลูกพรรคของอีตาปือโป้ยไก่คนนี้ ก็ต้องดูกันสิครับ ว่า จะทำได้หรือไม่ได้แต่พี่น้องชาวประมงคนนี้ผมชื่นชมเขามากแล้วยังบอกเขายังไปให้กำลังใจเขาบอกว่าผมชื่นชมมากที่คุณทำถูกกฎหมายแต่ถูกรัฐบาลหลอกให้กลายเป็นคนผิดกฎหมาย และไม่แก้ไขอะไรให้ แต่ไอ้คนที่ทำผิดกฎหมาย มัน เอากฎหมู่ มาจะทำให้มันถูกกฎหมายโดยที่ผู้ว่าราชการจังหวัดที่เป็นเจ้าเมืองเนี่ย รู้ไม่เท่าทันไม่รู้ว่ารู้ไม่เท่าทันหรือแกล้งโง่หรืออะไร รับปากจะกำหนดเขตประมงพิเศษให้พวกนี้ทำผิดกฎหมายทั้งทะเลสาบสงขลามันทำได้ที่ไหน นี่เรื่องที่มันเกิดขึ้นที่สงขลาที่อยากจะรายงาน เรื่องที่สองครับ เลือกสวกันไปแล้วเป็นไงครับ มีคนมาเล่าผมฟังว่า ท่านเชื่อไหม เขามีมหกรรมประมูลวัวประมูลควายกัน ตอนแรกเนี่ยจูงกันไปที่โน่นครับ โอ้ เขาบอกว่าจูงกันไปที่โรงแรมโรงแรมหนึ่งเอ้ยไม่ใช่อย่าเรียกโรงแรมเลย จูงไปคอกคอกหนึ่งคอกประมูล ไม่ลงทุนอะไรเลยเพียงแต่ไปเรียกร้องบอกต้องการ ต้องการ วัวควายที่ เชื่อผม ว่าเราจะต้องเลือกคนที่เป็นของประชาชนฝ่ายประชาธิปไตยจริงๆให้วัวควายพวกนี้ไปช่วยกันสมัครค่าสมัครก็ไม่จ่าย มาถึงบีบบังคับก็อีกว่าต้องเลือกคนนั้นต้องเลือกคนนี้ ต้องเลือกควายตัวนั้นเลือกควายตัวนี้ เตรียมสีส้มจะมาทาแล้ว ปรากฏว่าไอ้ควายสามร้อยกว่าตัวเนี่ยมันไม่โง่ มันแตกฝูงครับ พอแตกฝูงทำไงรู้ไหมครับ อีกกลุ่มเหมือนกันควายสีแดง จูงมาเยอะแยะ รับปากจะให้ ค่าตัวเท่านั้นเท่านี้ให้ไม่ได้ แถมข่มขู่เขาด้วย มันก็เลยแตกฝูงเหมือนกันรู้ไหมครับมันไปย้อมสีน้ำเงินที่โรงแรมใหญ่ที่อยุธยารวบรวมได้แปดร้อยตัว แล้วก็จูงกันมา จูงกันมาประมูลกันเสร็จสรรพเรียบร้อย ได้สมาชิกสภาควายมา สอง สองร้อย ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบนี่มันมันทาสีน้ำเงินมาเรียบร้อยแล้ว กกตกกตทำอะไรไม่ถูกเลยครับ ไปไปมามาเนี่ย สุดท้าย บอกว่าวันเนี้ย จะมีการรับรองผล รับรองก่อนแล้วค่อยสอยทีหลังเพราะจะหาพยานหลักฐานหาให้ตายชาตินี้ทั้งชาติชาติไหนก็หาไม่ได้ดูเลือกสสก็แล้วกันครับไปมีเรื่องร้องเรียนเท่าไหร่สี่ร้อยกว่ารายสี่ร้อยกว่าเขต นับเป็นพันคดีให้ใบแดงไม่แค่สองคน ที่เหลือปล่อยไปอยู่อย่างนั้นนะครับ แล้วถามว่ามีปัญญาอะไรจะมาสอยสวที่นั่น แต่ปรากฏว่ามีคนที่เขาฉลาด เขารู้เท่าทันเขารักบ้านรักเมืองเขาไปร้อง ไปร้องศาลร้องอะไรเนี่ย คราวนี้ มันเริ่ม ปูดพยานหลักฐานว่าไอ้ตลาดนัดประมูลวัวประมูลควายทั้งสีส้มสีแดง สีน้ำเงินนี่มันชักจะไม่ค่อยสะอาดแล้ว มันผิดกฎหมายแน่ถ้ารับรองไปกลัวติดคุก ท่านสังเกตดูเดี๋ยวจะมีรูป มีคลิปอยู่คลิปหนึ่งลงใน TikTok มั้ง ตัวประธานกกตเอง ให้สัมภาษณ์ แต่ไม่แหละครับสมองกลวงต้องเติมมันสมองอยู่เรื่อยมีคนข้างหลังคอยกระซิบบอกว่าท่านต้องพูดอย่างนั้นท่านต้องพูดอย่างนี้ต่อหน้าไม่อะ และดูเอาเองก็แล้วกันแล้วกกตมันย่อมาจากอะไร มันทำอะไรไม่ได้เลย แต่ก็ยังดี ตอนนี้ ก็คงจะไม่มี คงจะไม่มีการรับรองก่อน ก็เราต้องดูกันต่อครับฝากพี่น้องประชาชนนี่เรื่องเลือกสว ผม เอาเล่าไปเล่ามาบอก เรื่องทั้งหมดผมไม่ได้พูดเองนะ มีคนเขาเล่าให้ฟังว่าเขาประมูลวัวประมูลควายสามสีกันอย่างนี้แหละ แล้วมันถึงได้หัวหน้าควายไป